นะ เห็นบ่ว่าหั้น ข่อยกลับกลับกล้องบ่เป็น ข่อยบ่มีหยังเฮ็ดเนาะมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ไปย่างเล่นแต่ในเมืองก็ไปเสียแต่เงินตลอด เดี๋ยววันจันทร์ก็เริ่มงานแล้วจ้ะ ก็คันเริ่มงานแล้วก็คือสิบ่ ค่อยมีหยังคิดหลายแล้ว ให้เวลาเนาะให้เวลาในการตัดสินใจว่าเป็นจั่งใด ยามพ่อใหญ่เลากำลังก็ยังเว้ากันอยู่ แต่มันมันอยู่ไกลกันจั่งซี้จักสิเป็นจั่งใดนะพี่น้อง ขอให้เวลาตัดสินใจ ใจข่อยน่ะบ่อยากเลิกดอก ขี้คร้านไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าคันมันเป็นไปบ่ได้จั่งใดมันก็ต้องเลิกกันก็ต้องเลิกกันแต่ใบหย่ายังบ่แล้วจ้ะ คันผู้ใดรู้ว่าเออเป็นจั่งใดเรื่องที่ว่า ข่อยเท้าความไปเนาะ วันที่สิบสี่สิงหา พ.ศ. สิบสี่ข่อยย้าย จากสวีเดนไป ไปหาซื้อบ้านอยู่พัทยา กะนี้มันก็สิ หยังไปอยู่พัทยา ซื้อบ้าน อยู่ในพัทยาได้เก้าเก้าปีเก้าปีกว่า ก็ว่าขายว่าขายแล้วว่าสิกลับมาบัดเพิ่นยังบ่กลับเพิ่นขออยู่ต่อก็เลยไปหาซื้อปลูกไปปลูกบ้านอยู่ไปหาซื้อ ที่ดินพี่สาวข่อยนั่นล่ะ ก็เลยปลูกบัดปลูกแล้วบัดมันโดนเนาะข่อยบ่ได้กลับมาเพิ่นก็เลยว่า อยากให้ข่อยมา มาเยี่ยมมายามลูกนะเพราะว่าสิเบิ่งต้นทางเพราะว่าข่อยก็อยากเฮ็ดงานเพราะข่อยเฒ่าแล้วเนาะ สิได้เงิน pension แหน่นะ อืม บัดกลับมามันก็มีเรื่องที่ว่านั่นล่ะ เพิ่นไปเล่นซื่อๆกับแม่หญิงแล้วเพิ่นไปติดแม่หญิงบ้าข่อยจับได้เลาก็เลย เตลิด อืม ยังบ่รู้ออกหัวออกก้อยเนาะเพิ่นน่ะ ถ้าเบิ่ง ส่ำนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลงใหม่ลงคลิปไปเรื่อยๆแล้ว ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า คนสุรินทร์คนเขมรเด้อจ้า บ่แม่นเขมรดอกเว้าเขมรได้แต่ อีพ่ออีแม่นี่อีพ่อคนเขมรอีแม่คนส่วย อั่นแต่กี้ก็เว้าแต่ส่วยเว้าส่วยกันอืม ผู้ใดสนใจบ้านที่ว่าเบิ่งในเพจสนใจบ้านก็ติดต่อมาเด้อจ้ะข่อยอยากขาย ข้อยบ่อยากเอาไว้แล้ว สภาพดีหลาย โอเคเด้อเพื่อนๆขอให้มีความสุขจ้าฝากติดตามแหน่หวัดดีค่ะ